สวัสดีครับ ในบทเรียนนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการแก้ไขนะครับ แก้ไขตัว Word Protection นะครับ ซึ่งตัวฟังก์ชันตัวนี้นะครับเขาออกแบบมาเพื่อที่จะไม่ให้ format มันเปลี่ยนแปลงนะครับ format ไม่ให้ปรับเปลี่ยนไปตาม Word ที่เราใช้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับในเรื่องของความปลอดภัยนะครับ ป้องกันไม่ให้ไวรัสเข้ามากับไฟล์ของเรานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะมีการ protect มาไว้นะครับ แล้วก็ทำให้เราเซฟไม่ได้นะครับ แก้ไขไม่ได้ ก็วิธีแก้ไขก็ง่ายนิดเดียวครับ ก็เดี๋ยวในกรณีที่เราเปิดไฟล์ขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดไฟล์ตัวอย่างนะครับ
รายงานการประชุมเบญญาลัย
Two dot docs Protected View Word.
รายงานการประชุมเบญญาลัย
Two dot docs Protected View Word. Document page one section one.
รายงานการประชุมสำนักหอสมุดเบญญาลัย รายงานการประชุมเบญญาลัย
นะครับ ตัวนี้นะครับ มันพอเวลาเราเปิดขึ้นมานะครับ มันก็จะบอกว่า Protect View นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเราก็จะสามารถอ่านได้อย่างเดียวนะครับ พออ่านเข้ามาตอนแรกเนี่ย พอเปิดเข้ามาตอนแรกเนี่ยที่เราอ่านเนี่ยก็จะรู้สึกอืดๆนิดนึงนะครับ
ครั้งที่สอง
เราจะต้องรอเวลานะครับ แต่เราตรงนี้นะครับมันเหมาะสำหรับเรื่องของการอ่านนะครับ การอ่าน การตรวจสอบเฉยๆนะครับ การดู format แต่ในเรื่องของการแก้ไขนะครับ เราไม่สามารถที่จะไปแก้ไขได้นะครับ ก็หลายๆคนก็อาจจะงงนะครับว่าทำไมแก้ไขไม่ได้ ทำไมพิมพ์เพิ่มไม่ได้นะครับ เพราะว่าเป็น Protect View นั่นเองนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกิดมาจาก เกิดสาเหตุมาจากตัวไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมานะครับ มาจากอินเทอร์เน็ต หรือมาในรูปแบบที่มันเป็นไฟล์ format ที่มันเป็นเวอร์ชั่นเก่ากว่านะครับ ก็เลยเขาก็เลยป้องกันไว้นะครับว่าเพื่อที่จะป้องกันไวรัสที่จะเข้าเครื่องเราหรือป้องกันรูปแบบ format เปลี่ยนแปลงนะครับ เขาก็ออกแบบมาแบบนี้นะครับสำหรับใครที่อ่านเฉยๆนะครับ ไม่จำเป็นที่ต้องไปแก้ไขอะไรนะครับ เราสามารถที่จะอ่านได้เลยนะครับ แต่ใครที่ต้องการที่จะเข้าไปแก้ไขเอกสารนะครับ เราก็สามารถทำได้ดังนี้นะครับ ก็เมื่อเปิดไฟล์ขึ้นมาเลยนะครับ วิธีแรกนะครับ เราสามารถที่จะใช้ Control S เพื่อ save นะครับ แล้วมันจะฟ้องนะครับ เดี๋ยวลองดูนะ
Microsoft Word dialog saving is disabled in Protected View. If you trust the source of this file and would like to save, click Enable Saving, Cancel button.
นะครับ มันก็จะบอกว่าไฟล์ตัวนี้ก็ได้ถูก protect ไว้ ถ้าเรา มั่นใจว่าไฟล์นี้ปลอดภัยให้เราไปเลือก enable editing นะครับ เราจะแท็บลงมาก็ได้นะครับ
Enable saving button Alt plus E.
นะครับ หรือ alternate E ก็ได้นะครับ
Cancel button.
นะก็จะมี cancel นะครับ
Enable saving button Alt plus E.
อันนี้ผมแท็บนะครับ ก็จะมี enable editing กับ cancel นะครับ เดี๋ยวผมจะลอง cancel ไปก่อน
Cancel button.
นะ
Space.
รายงานการประชุม
เดี๋ยวผมจะบอกอีกวิธีหนึ่งนะครับ วิธีการแก้ไขนะครับ นอกจากคำสั่ง Ctrl S แล้วนะครับ เรายังสามารถใช้กด เอฟ หก ครับ เมื่อเราเปิดไฟล์ขึ้นมาแล้ว มันบอกว่า protect view นะครับ เราสามารถกด เอฟ หก ได้เลย
Pane. Protected view grouping. Be careful, files from the internet can contain viruses. Unless you need to edit, it's safer to stay in protected view. Link click for more details.
นะครับ ก็มันก็จะเตือนนะครับว่า รูปแบบนี้นะครับ ป้องกันไวรัสจากอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะกดลูกศรขึ้นลงนะครับในการอ่านได้
Enable editing button.
นะครับ อันนี้ผมกดลูกศรลงนะครับ มันจะบอกว่า enable editing นะครับ
Close this message button.
Close this message ก็คือในกรณีที่เราไม่ต้องการที่จะทำอะไรกับมัน
Be careful, files from the internet can contain viruses. Unless you need to edit, it's safer to stay in protected view. Link click for more details.
นะครับ ก็จะมีถ้าใครอยากเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับว่าเกี่ยวกับพวก Protect View นะครับ เราสามารถที่จะเข้าไปตรงนี้ได้นะครับ Enter เข้าไป
Enable editing button.
แต่ว่าถ้าอยากแก้ไขนะครับ อยากแก้ไขนอกจาก Ctrl S ข้างต้นที่ผมได้แนะนำไปนะครับ เราก็เลื่อนลูกศรมาแล้วก็มาเลือกที่ Enable Editing ตรงนี้นะครับ Enter ไป
Document page one section one.
รายงานการประชุมสำ
โอเคนะครับ แค่นี้นะครับก็สามารถที่จะแก้ไขเอกสารหรือว่าจัดการเอกสารได้แล้วนะครับ ลองไปปรับใช้ดูนะครับ แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ
ถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ